แฮก คือว่ามันต้องยืนยันสองชั้นสามชั้นเนอะปะ แต่ว่าถ้าซุ่มที่มีสแกนหน้าสำบายเลย
กะว่าลองให้มันจัก10 นาทีแล้วจั่งสิลองโหลดเบิ่ง
เขาล็อกให้ตามสั้น
นั่นแล้ว
บัดนี้ก็สิว่า
คือระบบมันจะมีบอกว่าล็อกกี่ชั้น
อาจารย์พรชัยก็มา
ซุมื้อนี่มันให้ล็อกสองชั้น
กินข้าวไปล่ะพ่อ
ย่างเขา
โอ้เรียบร้อยแล้วครับผมคุณแม่ภาพ
แต่ว่า
เอ้ามื้อนี้ก็มานำหมู่อยู่บ่พ่อ
ซุมื้อนี่มัน สิง่าย
บ่มาจังใดลูกหลานไปหา
เพราะว่า iPhone เนี่ยมันสแกนหน้าปุ๊บ
ติโอ
เขาก็ต้องมาซอ้ยกันตัว
มันบ่คือตะกี้เด้อตะกี้จิ้ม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 ผิดจิ้มถูกกันเด้อวะ
ว่าแม่นเจ้าไปก้นแปลงผักอยู่หั่นติซั้นดอก
โอ
ล็อกอิน้เข้าปั๊บ
ย มันกลนบ่ได้มันแข็ง
ข่อยนี่ผ่านมาเบิดซุเรื่อง
หันแล้วหันแล้ว
Facebook บอกเป็น
เออ
มื้อเช้าเจ้าได้หดบ่หั้นนี่บ่ได้หด
10 เฟซก็มีเพราะ
หดแล้ว
จังหูเลยว่าเพราะอะไร
ติ หดมันสิบ่ไปขอนอยู่นะ
เราใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวยืนยัน10 เฟซ
อืม
ฮะมันสิขอน
มันจะบอก
ไป
อยู่หั่นติ
ขึ้นน้องข่อยเลยข่อยเฮ็ดจนมา
หดแตะมูนั่นละ สายน้ำมันที่เจ้าเฮ็ดหัวนั่นละมันก็เลย
หูเบิดเลย
เอาโทรศัพท์ให้เขาเฮ็ด
เฮ็ดเองก็ได้
มันยังหัวอยู่
ขอให้มีรหัส password user password อีเมลอ่ะ
ที่ปลูกหัวกิ่งไข่ปลูกคาไว้นั่น
กับมา login เขาคือ Facebook
ไปเบิ่งแล้วน้ำยังหงอยู่
เออ ค่ะบ่เป็นหยังอีกจัก2 มื้อจั่งหดก็ได้
แต่ว่าจะได้ว่าเข้าใจบ่
แมน
ความหมาย
เพราะว่าละเมื่อวานนี้เรารดน้ำมันเอ่อแล้ว
ผีก็เฮ็ดได้ผู้ใดก็เฮ็ดได้ขอให้มี
น้ำมันเยอะแล้วโอ่แล้ว
อีเมลกับ password มาเข้าได้หมดเหมือนกัน
อีก 3 มื้อมันจังสิเกิดดอกผักที่เฮาเฮ็ดแปลงไว้นั่น
ค่ะ
ใต้ห่มมะขามเทศนั่น
3 มื้อ4มื้อมันก็เกิดแผ่แว่มาดอก
ระบบมันคล้ายๆกับ
แม่น
Facebook อ่ะ
เออ
ไม่งั้นก็ให้
เฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินเบิ่ง
ค่ะ บัดรุ่นนี่เราว่างมื้อรุ่นเมียบ้านเราก็ไปเฮ็ดอีก
แม่น
แม่นให้แล้วงานนี่ก่อน
หั้นตั่ว ค่ะ
ให้แล้วงานนี่ก่อน
ค่ะเราก็จั่งไปเฮ็ดอีกเนาะพ่อ
ครับ
ก่นจักห้าแปลงหกแปลงเดี๋ยวข้อยก็สิหาบักหุ่ง หาเบี้ยบักหุ่งไปปลูกกับเบี้ยบักพริก เบี้ยบักเขือ ผักอีตู่อีตี โหระพอกระพาเจ้าข้อยก็สิหาไปปลูกเบิดละ
คืออยู่หันมันเฮ็ด ทำมาหากินได้เบิด
สิหาไปปลูกให้เบิดนั่นล่ะ
จ้า
เออ บักหุ่งก็สิหาบักหุ่งเตี้ยดอกสิไปหาพันธุ์มันมาอยู่ร้านเขาพู้น
อืม
สิไปซื้อต้นมันไปปลูกโลด
เอาก็ว่านไม่โลดแล้ว
บักหุ่งบ่บัก
บ่แล้วเอาบัก ปลูกหามือได้กินหน่วยโลดเนี่ย
เออเอาบักหุ่งเตี้ยที่ว่าไปซื้อเบี้ยมันเลย บักหุ่งดำเนิน
แม่น
ซุมเตี้ยๆนั่นไปปลูกคราวเดียวก็ได้กินหมากเห็นบ่
หมู ผมน้อยๆหน่วยหลายๆเนี่ย
เห็นบ่นั่นอยู่ต้นอยู่เรือนนั่นน่ะ
นั่นล่ะ
เห็นบ่จะว่าจักต้นนั่นก็ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้ได้ตำหลายเที่ยแล้วกรอบกรอบ
เอา
แซ่บ
แนวใดก็สิได้ทำมาหากินอยู่น้ำกันมองหันละ
เออ นั่นแหล้วนั่นแหล้ว
มันเป็นเฮือนเป็นซ่านให้อยู่แล้วไก่กาก็สิเอาไปเลี้ยงอยู่หันละ
นั่นแหล้ว ว้าย เราก็เฮ็ดไว้ตั่วพ่ออันแนวหมู่นี้ก็แม่นเราพี้ล่ะ
มันบ่ได้แค่ไทเฮาเด้
กินหมด กินหมด
คันเพชรลำเพลินยังอยู่
ค่ะ กินเบิดบ้าน
ลูกหลานเฮา
เออ
เฮ็ดต่อ
ค่ะ
สมมุติว่าผู้ใหญ่บ้านมานะใช่บักสายจวด
อืม
พรบิลดีหมดไปก็ยังมีลูกหลานเฮานี่หน้าอีหยัง่แน่บุล่ะเฮ็ดต่อไปอีก
ใช นี่นานี่โน่เออ แม่นแม่นแม่น
นี่หน้านี่โน่มีหยังอีก
พู้นแหล้ว
เฮาสร้างแปลงไว้ให้ลูกให้หลานเฮา
แม่น ต่อไปอยู่หั้นก็เป็นอาณาจักรของเราหมด
แม่นตำนาน
ของลูกของหลานหมดนั่นล่ะ
นี่ล่ะสายเลือดลำเพลินมันต้องเป็นจังซี่
เออ เราก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเขา เราก็ต้องหาต้องเฮ็ดต้องสร้างไว้ ซั้นตั่วเนาะ
ยังขี่ไล่กันบุญมาวาสนาทรง
อืม
จัก10 ปี20 ปีเฮาก็สิได้เบิ่งความเจริญของลูกของหลานอยู่ตัว
โอ๊ยเฮาก็สบายสบายตั่วเนาะแม่นบ่ล่ะนั่งเบิ่งโอ๊ยเป็นจั่งใดบักหล้า
แม่น <laughs>
<laughs> ค้างยานๆซะแล้วเนาะ <laughs>
เออกันบ่ข้างยันย่านกับพุ่นละถ้าไปเบิ่งมันอยู่สวรรค์พุ่นละ
เออเนาะโอ๊ย
กันปานนั่นแล้ว
ให้อยู่ดีมีแรงเนาะเว้าแล้วก็ได้พ่อเอ๊ยอยู่ไปอยู่ไปจักนี่จักสิอยู่ฮอดมื้อใดดอก
<laughs> ก็นั่นล่ะแต่ว่าก่อนเฮาสิเป็นหยังไปนี่เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานก่อน
อืม เฮา มีกำลังตอนนี้เฮาแข็งแรงเฮามีกำลังเฮาก็เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะพ่อเนาะ
แม่นเงินคำบ่มีเฮาก็เอากำลังใจนี่ล่ะให้ลูกให้หลานเขาเป็นคนหนุ่มคนแหน่นอยู่
ค่ะ อาศัยเขาพู้นล่ะเงินคำก็อาศัยลูกอาศัยหลานพู้นล่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าเอาแรงเฮาเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้เฮาก็เฮ็ดให้ลูกให้หลาน
ใส่แค่ความคิด
ได้กินได้เบิ่ง
ใส่แค่ความคิดมันสมองอีหยังซอ่ยเข้าไป
แม น
ให้กำลังใจเขาไป
แม่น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 เออ
เพราะเขาจะได้มีกำลังเป็นแห้ง
ค่ะแม่น
ที่สิสู้
ต่อสู้เฮาก็พาลูกพาหลานสู้
เฮากับพาลูกพาหลานเฮาสู่ไป
ค่ะโอ๊ยจั่งแม่นดี
อย่าท้อเหมือนพ่อสอนไว้
อืม ไม่ท้อค่ะ
คือพ่อใหญ่การสอน
บ่ต้องท้อแม่นแม่น
มานาชัยไว้ว่าจังไดบ่ นี่เพลงนี่
อืม
สายเลือดลำเพลินนี่
บ่
พ่อใหญ่พ่อเขียนไว้นี่ เห็นบ่
อืม บ่ต้องท้อ
คำสอนของพ่อ
เออเอาๆๆๆ
บอกอย่าท้อเมื่อเจอปัญหา
เอาจักบทเอาจักกลอนดูพ่อเอาจักกลอนเอาจักกลอนดู
นี่ละที่เขียนไว้ให้สายเลือดลำเพลิน
เอาว่าไปว่าไปเป็นตาม่วนแท้
มันก็สิได้แค่เกินซะก่อน
อือเอาเกริ่นๆ
คำสอนของพ่อ บอกอย่าท้อเมื่อเจอปัญหา แม่เตือนใจทุกเวลาถ้าดังลงมาลูกอย่าลืมตัว
โด่งดัง
สายเลือดลำเพลินพ่อแม่พาเดินหาเลี้ยงครอบครัว บุญคุณแฟนเพลงยกไว้ใส่หัว อย่าเกรงอย่ากลัวเส้นทางทำกิน
โอ้บ่ธรรมดาเด้
สอนให้มานะใช่สู่
ป๊าดคำกลอนแหม
พ่อเป็นผู้สอนไว้
คำกลอนแต่งแหมมาม่วนให้แท้
ว่าจังไดครับคุณแม่ครับ
โอ้ให้เลาเกริ่นให้ฟังอันเลาเขียนไว้แหม
โอ้
ซะมาม่วนให้แต่น้ำ
สายเลือดลำเพลิน
ตาสิออกนำเลา
สายเลือดลำเพลิน
ป๊าด
สิว่าให้เดี๋ยวนี้คือต้องการให้ผู้ใหญ่บ้านมานะใช่นี่เป็นผู้เกิน
เออ เป็นผู้เกริ่นอ๋อ
เอาปล่อยแล้วบ่
ไว้ยังอยู่ในสมุดนี่ละ
เอ้
หมายถึงร้องให้แม่ฟัง
อืมๆ
โอ
เออร้องให้อีแม่ฟังอีแม่อยากฟังเออ
้ครับขอบคุณแม่ฟัง โอ้ก็ดี
มัน
ไว้ฟังไปฟังมาแล้วน้ำตาสิออกบัดนี้
เนื้อคำมันเป็น ตามที่เฮาฟังนี่คือว่า คำสอนของพ่อ บอกอย่าท้อเมื่อเจอปัญหา
อืม
เนี่ยนี่บัดนี้แม่อีกผู้หนึ่งเนี่ยบัดนี้
อืม
แม่เตือนใจทุกเวลา มือโด่งดังมาลูกอย่าลืมตัว สายเลือดลำเพลิน พ่อแม่พาเดินหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยมันสิไปยังซี่
อืม โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
บุญคุณแฟนเพลงยกไว้ใส่หัว
บทกลอน
ลูก อย่าเกรงกลัวเส้นทางทำกิน
อืมโอ้
บัดนี้เขาสิมาเกินใจเป็นลำเพิ่นมันบ่ล่ะ
อืม
นั่นล่ะ
ใช่พ่อ ลำก่อนมากันน้อยหนึ่งนะครับ
โอ้ยถึกเรียกตัวแล้ว
บ่แม่นรับอยู่นี่เลยครับ
มาเอาตรงนี้เลย
ไว้มันมาสิจื้อได้
นี่ละเอาพอเดี๋ยวเขียนตัวโน้ต
เพราะว่า มันท่อนลำมัน
เนี่ย
อันนี้
บ่ตกจังหวะนะมันเลยฟังยาก
มันอันที่จริงเขาเฮ็ดมานานแต่ว่าที่จริงนั้นพ่อให้ย่นเขากว่าหันได้อัน
ห้อง
บ่ให้เร็วปานนั้นเด้
พ่อ
สิ
บอกเลย
อืมเรามาแต่งเข้าใจเข้าอัน
ไปบอกกองอยู่
เอาแต่ท่อนลำมันสิครับ
กับชีวิตดีแท้เหรอ
ตอนไหน
ป๊าด
อันนี้สมมติดนตรีเลี้ยวแล้วเกินสมมติเกินเนาะเกินแล้ว รถสูนพามาแล้วก็เกิน
อืม
แล้วก็ขึ้นดนตรี
โอ้ยเลยละบ่
นะครับ
ได้ละบ่นี่
คัดคัดคัดดิดาดิดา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 ทานทานทาน
อืมผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเกริ่นที่แรกแล้วก่อนนี่ เพราะว่ามันเป็นชีวิตเด้
อ๋อที่นั่ง
นะครับ
ต้องแบบตัวหนังสือน้ำยังหน่อยมากครูเขาหลอกไว้
นะครับมีเบิ่งบ่
มีตัวหนังสืออยู่น้ำยังหน่อยเดี๋ยวเขาเข้าไปพุ่นพระลูกไปเขาจังจะได้
เอา
บอกจังหวะกองคือืขันเขาเล่นมันเร็วคือ
อ ม
โอ้ครับ
ตอนนี้เขาต้องการโซ่ความสวย
โอ้โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
ความเข้าใจของผู้แต่งกับความเข้าใจของผู้สร้างพล็อตเรื่องครับนี่ก็ต้องให้เล่า
เออ ป๊าดบ่ธรรมดาเลาแต่งคำกลอนแต่ละบทแต่ละตอนนี่พี่น้อง
นะครับ ครับ
บ่แม่นธรรมดาเดะสอดคล้องกันดีดีแล้วมันเข้าในแบบว่าสายเลือดมันเข้าในจิตในใจเข้าในความรู้สึกที่ว่า เออ หมายถึง
ครับ
คำกลอนนี่แหม
เพราะว่า
ความรู้สึกของคนที่ร้องนี่แหม
ก็ให้มันแต่ง ด้วยหมายถึงว่าของเรานะสไตล์ของเราที่เรา
อืม เลาจั่งใดจั่งคิดพ้อ
ครับผม
ป๊าดเลาแต่งกลอนแบบว่าจากคือความจริงเลยแหม
ครับ
เออคำกลอนที่เลาสรรหามานี่เลาจั่งใดจั่งคิดได้ซั้นเดะ แบบว่าอดีตแบบว่าคือชีวิตจริงเลยแหม
ก็แม่นครับจาก กันจากความเป็นจริงขึ้นมา
เออ เลาสิกลั่นกรองออกมาจากหัวจิตหัวใจออกมาจากชีวิต
นะครับ แม่น
ของคน อีกผู้หนึ่งที่ว่าบ่มีหยัง
ฟังบ่ได้ดอกฟังยามใดคือยังสิน้ำตาไหลพุ่นล่ะ
เออ นี่ล่ะคันผู้ร้องเจ้าของร้องก็สิน้ำตาก็สิบ่ไหลนำตินี่
ครับ บ่ได้ ครับผม
ป๊าด
เอาคุณแม่ก็สิประคองได้แล้วครับ
อืมค่ะๆไปเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไปนำก้นเด้อ
ครับผม
พี่น้องตั้งแต่เจ้าของฟังก็น้ำตาสิออกแล้วเด้อนี่ คิด ลาวคิดได้จั่งใด ความคิดที่ลาวกลั่นกรองออกมา ลาวสรรหาคำที่เว้า คำที่ว่าลาวแต่งนี่แหม งึดอยู่เด้ จากความคิดของผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะ ความคิดของลาวธรรมดาตั๊วนี่ มาเบิ่งแล้วฟังแล้วนี่ ตั้งแต่คุณแม่ฟังน้ำตาสิออกนำแหมนี่แหม มันเข้ากับชีวิตของคนอีกคนหนึ่งที่ว่าตอนนี้ ที่ว่าจะเริ่มจากศูนย์ จากอยากมาเฮ็ด อยากมาสร้าง เริ่มจากศูนย์เลยค่ะพี่น้อง บ่มีหยังจักอย่าง แต่เขากะความอยากเป็น ความอยากได้ ความอยากฮ่าง ความอยากมี ความอยากเป็นโตของตัวเอง เขาก็เลยกลั่นกรองจากชีวิตจริง มาให้พ่อพรชัยลาวมาแต่งเรื่องแต่งกลอนให้ จากชีวิตจริงก็เลยเกิดขึ้นบัดนี้ มาแต่งเป็นกลอน แต่งเป็นบท แต่งเป็นเพลงนี่บ่ธรรมดาพี่น้องค่ะ คุณแม่สุภาพฟังแล้วน้ำตาสิออกเลย ป๊าด อยากให้พี่น้องฟังฮอดมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดมื้อก็จั่งฟังว่าคำกลอนแต่ละบทแต่ละกลอนนี่มันสิซาบซึ้งไปถึงหัวใจผู้ใดแน่ซั้นเด้ ชีวิตล่ะมันสิคือชีวิตของผู้หนึ่งอีกที่ว่ากำลังสิสร้าง กำลังสิก่อตั้งขึ้นมาจากหมอลำคณะหนึ่งอีกค่ะ เขาเรียกว่าชีวิตนี้คือละครค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ ว่าชีวิตผู้แต่งกลอนกับชีวิตผู้ที่ว่าสิเฮ็ดสิสร้างสิเป็นหัวหน้าคนนี่ต่อไปนี่คือสิสู้ได้ส่ำใด ขอให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเฮาจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ